ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ผมก็อยากจะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมอีกสักคลิปสักวิดีโอหนึ่งนะครับ การใส่ปุ๋ยรับท้องนะครับ การใส่ปุ๋ยรับท้อง ทำไมผมถึงเน้นแต่เรื่องคำว่าปุ๋ยไนโตรเจนนะครับ แล้วอีกสองตัวตัว ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมทำไมไม่พูดถึงนะครับท่านผู้ชม แล้วผมก็จะมาพูดถึง ในวันนี้นะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างกันอย่างไรนะครับท่านผู้ชม ระหว่าง ไอ้ไนโตรเจนกับ ฟอสฟอรัสกับตัวโพแทสเซียมเนี้ยนะครับทำไมผมไม่พูดถึงนะครับ ผมก็จะได้ให้ท่านผู้ชม ได้มาเข้าใจนะครับว่า มันแตกต่างกันอย่างไร แล้วทำไมผมถึงไม่พูดนะครับทำไมผมไม่พูดถึงนะครับ แล้วผมจะมาพูดกับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ เพื่อ ให้ท่านผู้ชมจะได้ เข้าใจนะครับ ที่ผมเป็นห่วงเนี่ยนะครับท่านผู้ชม คือเป็นห่วงเนี่ยคือรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นเดียวกับผมเนี่ยหรืออายุมากกว่าผมเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ยังใช้ความคิดเดิมๆอยู่นะครับ ยังใช้ความคิดเดิมๆอยู่ อันนี้ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ ก็เหมือนไม่ต่างกันกับที่ผมให้ดูคลิปที่ลงก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ การที่ กำจัดหญ้ากำจัดข้าวดีดเนี่ยนะครับ อันนี้ผมขอย้อนไปตรงนี้นิดเดียวนะครับท่านผู้ชมครั้งที่ก็ทำไปครั้งนึงละนะครับ แล้วมันยังไม่ได้ประโยชน์นะครับ แล้วก็ยัง มาทำอยู่เนี่ยนะครับ ก็คืออย่างเงี้ยนะครับ คือไม่เปลี่ยนความคิดนะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมต้องพูดตรงๆนะครับ ผมเคยบอกกับท่านผู้ชมแล้วผม เป็นคนตรงไปตรงมานะครับท่านผู้ชม ก็ทีนี้ก็จะมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับท่านผู้ชมมันก็ นั่นนะครับ ทำไมผมถึงเน้นเรื่องใส่ปุ๋ยนะครับ เรื่องใส่ปุ๋ย การทำนาเนี่ยนะครับ ผมขอย้อนหลังนิดเดียวนิดเดียวนะครับ การทำนาเนี่ยผมจะเน้นอยู่2อย่างนะครับท่านผู้ชม1เรื่องใช้เมล็ดพันธุ์นะครับ2เรื่องการใส่ปุ๋ยนะครับ อันเนี้ยคือ ว่าเป็นปัจจัยสำคัญมากสำหรับผมนะครับ อันนี้ผมต้องย้ำว่าสำหรับผม แต่ไม่ทราบว่า ท่านผู้ชมท่านใดท่านหนึ่งเนี่ยจะคิดเหมือนผมหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ อันนี้ผมต้องอย่างนี้นะครับ เพราะมันสำคัญมากสำหรับผมนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะได้ผลผลิตอะไรมากน้อยแค่ไหน มันอยู่ที่พันธุ์นะครับ พันธุ์ แล้วก็การเกิดโรคเกิดแมลงการที่เราฉีดยาอะไรเนี่ยนะครับ มันก็เนื่องมาจากพันธุ์นะครับ อันนั้นผมไม่เจาะลึกผมพูดมาเยอะละนะครับ บางท่านบางคนก็อาจจะ รำคาญเอานะครับ แต่ก็มาเน้นเรื่องปุ๋ยนะครับเนี่ยปุ๋ยเนี่ยผมถึงย้ำว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ สำคัญมากนะครับสำคัญมาก เราต้องใช้ปุ๋ยนะครับ แล้วทีนี้ เรื่องปุ๋ยผมก็ได้ทำคลิปทำวิดีโอได้เยอะแล้วนะครับถ้าท่านผู้ชม ท่านใดติดตามผมมาตลอดเนี่ยก็คงรู้คงเข้าใจนะครับแล้วบางท่านบางคนเนี่ย ก็ได้ไปศึกษามามากพอสมควรละนะครับ แต่ที่ผมจะมาเจาะประเด็นลงตรงนี้นะครับ เรื่องการใส่ปุ๋ยนะครับการใส่ปุ๋ย ผมจะเอาแต่เฉพาะช่วงการใส่ปุ๋ยรับรวงรับท้องมานะครับรับรองผมไม่เอา ใส่ปุ๋ย รอบแรกนะครับบางคนก็ใส่2รอบ3รอบก็มีเหมือนที่ผมได้ทำคลิปทำวิดีโอไป มั่งละนะครับแต่ผมนี่ใส่แค่2รอบนะครับ แต่ทีนี้ผมจะมาพูดถึงว่าเรื่องการใส่ปุ๋ย รับท้องนะครับการใส่ปุ๋ยรับท้องก็เหมือนที่ผมได้ทำคลิป ไปก่อนหน้านี้แล้วก่อนที่ตัด ก่อนที่ใช้ยารูดอีดิดอีเด้งเนี้ยนะครับก็มีคนติดตามอยู่ก็หลายท่านหลายคนนะครับก็เยอะอยู่นะครับ แต่ทีเนี้ยนะครับท่านผู้ชมบางคนก็อาจจะว่าที่ผมพูดไปเนี้ยให้ใส่ นะครับ ให้ใส่ ไวอย่าใส่ซ้านะครับแต่บางคนอาจจะกลับมาคิดอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมผมต้องทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมก่อน บางคนกลับมาคิดว่าถ้าใส่ปุ๋ย2รอบเหมือนผมเนี้ยนะครับ ข้าว <coughs> ปุ๋ยไนโตรเจน มันจะหมดฤทธิ์นะครับมันจะหมดฤทธิ์ตัวเนี้ยคือสำคัญนะครับท่านผู้ชม ว่าตัวไนโตรเจนมันจะหมดฤทธิ์นะครับ เป็นห่วงตรงนี้นะครับ ซึ่งไนโตรเจนเนี่ยเขาอยู่ได้ไม่นานนะครับ ก็เหมือนที่ผมได้ทำคลิปใส่ปุ๋ยยูเรียไป ละนะครับที่ ก็ผ่านมาก็น่าจะเป็นสัก ปลายเดือนที่แล้วนะครับนี่ผมก็จำไม่ได้นะครับผมก็ทำคลิปทำวิดีโอก็แทบจะทุกวันนะครับก็น่าจะปลายเดือนที่แล้วนะครับ แต่ทีเนี้ยนะครับท่านผู้ชม การทำไมผมเพิ่งบอกว่าให้ใส่ปุ๋ยรับท้อง ก่อนเข้าท้องนะครับ ก่อนเข้าท้องเนี่ยท่านผู้ชม ก็เหมือนที่ผมพูดแล้วคือมันเร่งให้ข้าวเขาโตนะครับท่านผู้ชม เร่งให้ข้าวเขาโต คือไนโตรเจนนะครับคือไนโตรเจนเร่งให้ข้าวเขาโตในเมื่อข้าวเขาโตเนี่ย รวงเขาก็โตนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมตรงนี้ แล้วการที่ว่าจะ ไนโตรเจนหมดฤทธิ์เนี่ยนะครับท่านผู้ชม แล้วให้ท่านผู้ชมสังเกตดู ผมเคย บางคลิปบางวิดีโอผมได้พูดแล้วนะครับท่านผู้ชมว่าข้าวเราเนี่ยเริ่มท้องแล้วมันจะเริ่มเขียวขึ้นนะครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ แล้วการที่ผมบอกให้ใส่ก่อนเนี่ยนะครับท่านผู้ชม หนึ่งเราได้ประโยชน์ในต้นข้าวเขาโตรวงเขาใหญ่นะครับสอง ตอนข้าวเขาเริ่มมีน้ำนมเนี่ย นะครับข้าวเขาจะเริ่มหมดฤทธิ์ของปุ๋ยยูเรียเนี่ยนะครับหรือปุ๋ยตัวไนโตรเจนเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ข้าวเขาใบมันจะแก่งนะครับเพราะฉะนั้นการเกิดแมลงที่จะรบกวนเนี่ยมันจะมีน้อยนะครับมันจะลดน้อยลงนะครับท่านผู้ชมอันนี้เท่าที่ผมปฏิบัติมานะครับเท่าที่ผมปฏิบัติมา ว่า ในเมื่อข้าวเขาเริ่มมีน้ำนมเนี่ยใบมันจะเริ่มเปลี่ยนสีมามันจะออกจากสีเขียวเข้มมาเป็นสีเขียวอ่อนนะครับอันนั้น เขาดึงธาตุอาหารไปอยู่ในลำต้นหมดแล้วนะครับแล้วออกไปสู่ใบแล้วทำให้ใบเขาเริ่มมีใบแข็งนะครับเพราะฉะนั้นมันจะ ทำให้ปลอดภัย ต่อแมลงนะครับท่านผู้ชมเรื่องหนอนม้วนใบเนี่ยนะครับมันจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับท่านผู้ชม อันนี้อยากจะมาให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจตรงนี้ แล้วทำไมผมไม่พูดถึงเรื่อง ตัว ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมนะครับท่านผู้ชมต้องตรงนี้นะครับท่านผู้ชมก็อาจจะสงสัยนะครับอาจจะสงสัย แต่ทีนี้ผมจะมาพูดถึงตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ตัวฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมเนี่ยนะครับ มันต่างกันกับ ตัวไนโตรเจนนะครับท่านผู้ชม ผมจะใช้คำว่า อย่างไรดีนะครับมันถึงจะถูก นะครับ เป็นอันว่า ผมจะใช้คำว่า ปุ๋ย ไนโตรเจนเนี่ยนะครับท่านผู้ชม คือ เขาละลายน้ำเขาละลายอยู่ในน้ำว่ากันง่ายๆแต่ผมไม่ใช่ว่า ปุ๋ยเดินนะครับเป็นปุ๋ยเดิน แต่บางท่านบางคนก็ได้รับว่า หน้าที่ของปุ๋ย เดินนะครับอันนี้ผมจะไม่ใช้คำนี้ถ้าปุ๋ยเดินเนี่ยถ้าเปรียบเสมือน คำพูดคำนี้มันจะเป็นคล้ายๆเหมือนสิ่งมีชีวิตนะครับมันจะเคลื่อนไหวได้อย่างนั้นนะครับแต่ปุ๋ยเนี่ยมันตัวไนโตรเจน มันละลายอยู่ในน้ำนะครับเพราะฉะนั้นมันไปไหนมันก็ต้องไปด้วยน้ำนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือความคิดของผมนะครับ แต่เฉพาะตัวฟอสฟอรัส กับโพแทสเซียมเนี่ยนะครับท่านผู้ชม เขาไม่ไปไหนนะครับ ท่านผู้ชมฟังให้ชัดๆเขาไม่ไปไหนเขาจะละลายอยู่แต่เฉพาะรอบๆที่ตรง เม็ดปุ๋ยเขาเราหว่านลงไปนะครับท่านผู้ชม มันไม่ได้ไปอยู่กับน้ำมันไม่ได้ ไปเหมือนกับพวกไนโตรเจนนะครับอันนี้ให้ท่านผู้ชมต้องเข้าใจตรงนี้นะครับทำไมผมถึง แค่บอกว่ามันสูญเสียแค่ไนโตรเจนนะครับอันเนี้ยตรงเนี้ยมันไม่ได้ไปไหนนะครับท่านผู้ชม มันก็ตกผนึกมันก็อยู่ตรงนั้นมันซึมอยู่ในดินตรงเฉพาะที่ เม็ดปุ๋ยของเราตกลงนะครับท่านผู้ชม มันอยู่แค่นั้นนะครับ มันไม่ได้ไปว่าอย่างคะนาเราเนี่ยนะครับ สูงต่ำเนี่ยแค่ซึมไปเนี่ยนะครับยูเรียเนี่ยไปเลยนะครับพวกไนโตรเจนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเคยสังเกตไหมนารอบข้างเราเนี่ยน้ำซึมไปเนี่ยไม่ต้องหึงกระรั่วนะครับไม่ต้องหึงกระรั่วมันจะเขียวเลยนะครับท่านผู้ชมอันเนี้ยคือเขาไปกับน้ำ แต่สองตัวเนี้ยนะครับ ระหว่างโพแทสเซียม กับฟอสฟอรัสเนี่ยเขาไม่ไปไหนนะครับ เขาไม่ไปไหนเขาอยู่นั่นนะครับ นอกจากรากข้าวของเรา เขาดึงขึ้นไปนะครับ เขาดึงขึ้นไปสู่ลำต้นนะครับ แม้แต่เราปล่อยน้ำมันก็ไม่ไปนะครับท่านผู้ชม นอกจากจะไปคือ เราต้องไปทำเทือกหรือไถฤดูต่อไปที่เราไปทำเทือกที่เราปล่อยขี้เลนออกไปอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมมันจะไปในลักษณะอย่างนั้นนะครับ สำหรับปุ๋ย2ตัวนี้นะครับ สำหรับฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมนะครับ ซึ่งมันต่างกันนะครับ มันต่างกันท่านผู้ชม ทำไมผมถึงไม่พูดถึง แต่ผมจะมาทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมใน คลิปนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วบางคน นะครับ ก็เหมือนที่ผมพูดไปข้างต้น ผมจะหยิบยกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าไนโตรเจนหมดเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ไม่ต้องกลัวนะครับ ในเมื่อไนโตรเจนเขาหมดเนี่ยนะครับเขา สะสมอยู่ลำต้นอยู่อะไรหมดแล้วเนี่ยนะครับ หนึ่งข้อดีผมบอกได้เลยว่าหนึ่ง ถ้าเราใส่ทันเหมือนที่ผมพูดนะครับ ที่เราใส่รับท้องเนี่ยนะครับหนึ่ง รวงข้าวเราโตแน่นอนนะครับรวงข้าวเราโตแน่นอน นอกจากลำต้นเขาโตนะครับ คือเราใส่ปุ๋ยทันนะครับ สอง ในเมื่อปุ๋ยไนโตรเจนหมดฤทธิ์ลำต้นเขาจะแข็งนะครับ โอกาสที่เขาจะล้มนะมันมีน้อยนะครับ มันมีน้อยกว่าที่เหมือนที่ผมใส่นะครับท่านผู้ชมมันมีน้อย เพราะเขาดึงไนโตรเจนหมดแล้วลำต้น เขาถึงเริ่มแข็งขึ้นนะครับ ทำไมผมพูดอย่างนี้ทำไมผมรู้ทำไม ผมพูดอย่างนี้ และวิเคราะห์ออกมาอย่างนี้ ผมปลูกพืชปลูกผักนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ผมเตรียมจะ เตรียมลงที่ละนะครับ ปลูกผักฤดูแล้งปลายฝนต้นหนาวนะครับ ก็คอยดูแล้วผมจะ ช่วงออกจากเก็บเกี่ยวข้าวไปแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปทำคลิปตรงนั้นนะครับ อันเนี้ยนะครับท่านผู้ชมแต่ผมไม่พูดนะครับ ผมไม่พูดว่ามันไปแก้ ข้าวล้มได้นะครับ มันแก้ไม่ได้นะครับ คือเราไปช่วยป้องกันคือต้นข้าวเราแข็งขึ้นนะครับ โอกาสที่ข้าวล้มเนี่ยมันมีน้อยนะครับ มันมีน้อย มันจะไปช่วยให้ลำต้นเขาแข็งแรงนะครับ นอกจากหมดไนโตรเจนแล้วนะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมก็จะมาทำความเข้าใจกับท่านผู้ชม ว่าท่านผู้ชมอาจจะกังวลใจนะครับ ก็ ให้สังเกตดูนะครับท่านผู้ชม ผมก็คิดว่าผ่านมาก็ผมอ่านคอมเมนต์มาบอกผมเนี่ยก็คิดว่ามีประสบการณ์มากแล้วนะครับ ก็เหมือนผมจะมาย้ำอีกครั้งนึงว่า ข้าวตอนที่เราเริ่มท้องเนี่ยมันจะเริ่มเขียวขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัว ว่าเราใส่ปุ๋ยไวไป มันจะหมดไนโตรเจนนะครับท่านผู้ชม อันนี้แต่ผมต้องบอกว่าต้องคิดว่าต้องใส่ให้เพียงพอนะครับ อย่าลืมว่าต้องใส่ให้เพียงพอนะครับท่านผู้ชม ถ้าเพียงพอแล้ว ผมคิดว่ามันไม่มีปัญหานะครับ อันนี้เท่าที่ประสบการณ์ที่ผมทำมานะครับท่านผู้ชม เท่าที่ผมทำมา ก็ อย่างน้อยนะครับ การใส่ปุ๋ยเนี่ยนะครับ อันนี้ผมจะมาพูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ข้าวอายุเก็บเกี่ยว 110 วันขึ้นไปเนี้ยนะครับ ควรใส่ปุ๋ยไป ตั้งแต่อายุ 55 วัน ถึง 65 วันนะครับ ผมให้ 10 วันเลย บางครั้งอาจกรณีไม่พร้อมนะครับ กรณีไม่พร้อมหนึ่ง เหมือนของผมที่เพลี้ยลงนะครับนี่เหมือนของผมที่เพลี้ยลง สองไม่มีน้ำนะครับ สาม คือ เขาเอาน้ำผ่านเรานะครับ หรือผม จะพูดง่าย ๆ คือว่ากรณีเราไม่พร้อมนะครับ ให้อยู่ในระยะเวลาเนี้ยนะครับท่านผู้ชม เอาตั้งแต่ข้าวเก็บเกี่ยว 110 วันขึ้นเนี้ยนะครับ ก็อย่างกข85เนี้ยกข85ก็เก็บเกี่ยว ก็อายุประมาณ115 วันนะครับ ก็อยู่ประมาณนั้น แต่กข79เนี้ยนาปีเนี้ยนะครับ มันจะไม่ต่ำ120 วันนะครับ มันจะยาวไปถึง125 วันเลยก็มีนะครับ อันนี้ ผมมาให้ดูนะครับ ผมจะมาพูดให้ฟังอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น การใส่ปุ๋ยในช่วงเนี้ยนะครับ เพราะข้าวเรายังไม่ท้องก็เหมือนที่ผมพูด ผมต้องย้ำทำความเข้าใจตรงนี้ว่าเราต้องการให้ข้าวโตนะครับท่านผู้ชม เราต้องการให้ข้าวโต แล้วความเขียวเขาลดลงเนี่ยนะครับ การที่เกิดแมลงมาลงของเราเนี่ยมันจะลดน้อยลงนะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมต้องมาทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นห่วงบางคนก็ไม่กล้าคอมเมนต์มาถามนะครับ ว่าทำไมผมพึงเน้นว่าสูญเสียแค่ไนโตรเจนนะครับท่านผู้ชม แล้วเนี่ยนะครับ วันนี้ผมให้มาดูของผมอีกทีนึงนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็พอมีแสงแดดมั่งนะครับ นี่ผมให้ดูก่อน เมื่อวานนี้ตอนบ่ายฝนถล่มมาอย่างหนักเลยนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่บ่ายโมงครึ่ง ยันถึง6 โมงเลยนะครับ ก็หึ่งมาเบาแต่มันก็ไม่แรงเมื่อเช้าก็ยังตกมาอยู่ทั้งคืนเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยนะครับ ถ้าพูดถึงอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชมผมจะมาพูดถึงของผมในตรงนึง เนี่ย ในเมื่อใส่ปุ๋ยช้ารวงเขาออกมาแค่นี้นะครับท่านผู้ชมรวงเขาออกมาแค่นี้เองนะครับ ถ้าเปรียบง่ายๆเนี่ย ข้าวผมเนี่ยได้กินปุ๋ยเนี่ยนะครับ ปุ๋ยไนโตรเจนเนี่ย ที่ไปให้เขาโตเนี่ยคือรอบแรกรอบเดียวนะครับ รอบแรกรอบเดียวท่านผู้ชม รอบแรกรอบเดียวแค่นั้น แล้วรอบที่สองเนี่ยก็เหมือนที่ผมได้พูดไปแล้ว ผมจะมาพูดนี่อีกสักนิดนึงนะครับ เพื่อความเข้าใจ ในณวันเนี้ยนะครับ ข้าวผมเนี่ยก็ได้ไป 11-12 วันนะครับนี่กำลังเห็นรวงขาวเลี้ยเลยนะครับ พอเห็นแดดออกมาเนี่ยนะครับ เห็นรวงสีขาวเขียวอ่อนอยู่เนี่ยนะครับท่านผู้ชม อันเนี้ยซึ่งใส่ปุ๋ยไปเนี่ย ตอนข้าวออกปลาละปลายเหมือนที่ผมพูดไปในคลิป <coughs> ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมมันไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับ ก็ได้ประโยชน์คือใบเขียวคือต้นเขานั่นแค่นั้นนะครับ มันไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับ อันนี้ผมจะมาให้ดูกันนะครับ ก็เหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับอันนี้ก็เหมือนเราใส่ปุ๋ยไปให้เขาได้รับธาตุอาหารเต็มที่นะคือครั้งเดียวคือครั้งแรกนะครับ ครั้งที่สองเนี่ยผมใส่ไปเปล่าประโยชน์เลยนะครับท่านผู้ชม ก็เหมือนที่ผมได้พูดไปคลิปนั้นแล้วถ้าคิดว่าให้มันได้ประโยชน์เนี่ยผมก็ได้ประโยชน์แค่ไม่เกิน 30% ก็เหมือนที่ผมเคยพูดนะครับสำหรับไนโตรเจน อันนี้คือมันสูญเสียนะครับ แต่ตัวฟอสฟอรัสตัวอะไรมันอยู่ในดินเหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ มันไม่ได้สูญเสียนะครับ ตรงนั้นมันไม่ได้สูญเสียนะครับ มันอยู่ในดินพืชของเราดึงขึ้นมากินได้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็อยากจะมาทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมสักนิดนึงนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะพอเข้าใจนะครับ หวังว่าท่านผู้ชมคงจะพอเข้าใจ แล้วก็ผมอยากจะฝากท่านผู้ชมนะครับ ถ้าต้องการข้อมูลหรือรับรู้สิ่งใดนะครับ ก็ให้เข้าไปดูในช่องผมเลยนะครับ ในช่องเกษตรตามใจนะครับ ดูแล้วคิดว่าเป็นประโยชน์ถูกใจนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับ ว่าสิ่งที่ผมแนะนำสิ่งที่ผมพูดไปเนี้ยมันถูกต้องนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เผื่อว่าท่านผู้ชมเนี่ยอีกหนึ่งท่านหนึ่งคนคือช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมเนี่ยนะครับ เพื่อคนอื่นเนี่ยแล้วที่ส่วนใหญ่แล้วในประเทศไทยเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็ทำการเกษตรก็เรื่องเป็นการทำนาเยอะนะครับ เผื่อว่าบางท่านบางคนที่เขายังไม่ได้รับรู้ได้ดูเนี่ยก็ให้เขาได้รับรู้นะครับ ได้ดูกันแล้วนำไปปฏิบัติใช้นะครับ ในฐานะคนทำเกษตรด้วยกันนะครับ ก็ในความห่วงใยของผมนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ